สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่นนทรีกลการนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ นะวันนี้มีเสือหมอบเข้าใหม่นะฮะ โอ้โห กี่แถวไม่รู้ ตรงนี้นะฮะ ตั้งแต่แถวนี้เลยนะฮะ แล้วก็ไล่ตรงนี้ โอ้โห มีเพื่อนๆสมาชิกดักดูเลยนะฮะ ว่าถ้ามีเสือหมอบเข้าใหม่ ไอ้มินิเวโร่นี่ไม่ใช่นะฮะ เสือหมอบเข้าใหม่ตรงนี้นะฮะ ให้รีบมาอัปเดตเลยนะฮะ แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะฮะสำหรับ นี่นะฮะ โปรโมชั่นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะฮะ ลด 25% เลยนะฮะ โอ้โห สุดยอด
สวัสดีค่ะ ก็จักรยานเรานะคะ มาลองได้ทุกคันนะคะ ลองตามใจชอบได้เลย มีปัญหาอะไรจัดการให้ได้ค่ะ แล้วก็ราคาต่อรองกันได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แต่ก่อนอื่นนะฮะ ดูคลิปนี้แล้วนะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคมนะฮะ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์เท่านั้นนะฮะ หมายความว่า 1 คนต่อ 1 คันนะฮะ เฉพาะจักรยานเสือหมอบนะฮะ แล้วก็ต้องแคปตรงนี้ด้วยนะฮะเนี่ย หรือว่าเปิดคลิปนี้ให้ดูเลยนะฮะ แคปตรงนี้เลยนะฮะ มาที่ร้านเลยนะฮะ แล้วก็แคปภาพนี้มาใส่มือถือมาเลยนะฮะ นี่นะฮะ หรือจะไลน์มาก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไลน์ติดต่อไว้หมดเลยนะฮะนี่นะฮะ เบอร์ไลน์เบอร์โทรติดต่อหมดนี่นามบัตรนะฮะ อันนี้ เฮียเขาเขียนให้เลยนะฮะ อันนี้คือนามบัตรเนาะ เนี่ยเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีไลน์อยู่ตรงนี้เนี่ยไลน์อยู่นี้ นี่นะฮะ นี่ ไลน์ ID อยู่นี้นะฮะ NSK นนทรีนะฮะ ตรงนี้นะฮะอุ๊ยขออภัย อีกทีนะฮะ ลด 25% เลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นล็อตใหม่ล็อตเก่านะฮะ ล็อตไหนก็แล้วแต่นะฮะ ขอให้เป็นเสือหมอบ นะ 25% คุณลองคิดดูนะ ถ้าเกิดเริ่มต้นที่ 10,000 นี่ อย่างล็อตใหม่เนี่ย มี 10,000 นี่ มี 10,000 ของ เนี่ยเทค 10,000 คุณลดไปเลย 25% ลดไปเลย 2,500 เหลือ 7,500 คิดดูนะฮะ อย่างถูกนะฮะ ปกตินะฮะแต่ถ้าเกิดใครมาไม่ทันวันนี้นะฮะเขาก็ยังลด 15% อยู่นะ แต่ตอนนี้ให้ถึง 25 ถึง 25% เลยนะ นี่นะฮะ 25 ถึง 31 รีบมานะฮะรีบมานะ อ่ะเดี๋ยวผมมาอัปเดตจักรยานใหม่ให้ นะฮะเห็นเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวขอพี่ถือราคาตามเลย นะ นี่นะฮะ ก็มีหลายคันนะนี่สวยๆเงี้ยเขียวๆงี้นะ เนี่ยของ Bridgestone นะฮะ Anshaw แล้วก็ Giant Cannondale Cat 8ดูก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ นี่ โคต้านะฮะรถอเมริกาเหมือนกัน Felt นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็มี Bianchi นี่คันสีนี่สวยๆนี่ Trek นะฮะ Anshaw Bianchi สีขาว Specialized โอ้โหนี่นะฮะ เอาดูผ่านๆก่อนนะ นี่นะฮะ Bianchi คันนี้โอ้โหคันนี้สุดยอดแล้วเดี๋ยวผมจะบอกไซส์นะไปดูโบชัวเลย Merida นี่นะฮะ เห็นบอกเข้ามา20กว่าคันเลยนะฮะโอ้โหถือว่าเยอะนะเสือหมอบนะฮะ Merida นี่นะฮะ ยิ่งคันนี้สีสวยมาก คันนี้ของ อะไรเนี่ย บิสยา ซ่อนสายด้วยนะฮะ บิสยาของที่ไหนผมก็ไม่ทราบนะใครรู้บอกผมได้ คันนี้ อะไรเนี่ย โฟกัสมั้งเอ๊ะหรืออะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่สกอตนะฮะสกอตขออภัยเฟลสกอตนะฮะ เดี๋ยวผมจะสรุปราคาให้เลยนะเอาง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็ Bianchi สีดำโอ้โหคันนี้ซ่อนสายเลยฮะรุ่นใหม่เลยนะ นี่คันนี้นะฮะซ่อนสายเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกไซส์บอกแล้วอันนี้ดูรถก่อนนะดูผ่านๆมีเนาะ มีอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยตอนนี้ดูแบบนี้เลยเนี่ยดูเร็วๆอย่างนี้ นี่นะฮะ Bianchi สีขาวนี่นะ นี่นะตรงนี้นะหลายคันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอ insert นิดนึงนะแล้วเราดูราคาทีเดียวเลย แล้วกลับไปดูนะฮะอันเนี้ย Bianchi สีขาว นะฮะ แล้วก็ นี่ Bianchi สีดำ นะ นี่นะฮะอันนี้ซ่อนสายนะ แล้วก็เดี๋ยวดูชุดขับไปทีเดียวเลยอันนี้ Merida สีเขียวออกเขียวทหารนะฮะ100นะฮะ อันนี้ไม่ทราบของอะไรนะแต่สวยนะนี่ดูลูกล้อเขาเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือจีนก็ไม่รู้อ่านไม่ออกบิชยา นะฮะ แล้วก็สกอตนี่สกอตสีนี้สวยงาม แล้วก็เฟลสีขาวอันนี้นะฮะ สภาพดีนะฮะ โคต้านะฮะโคโบต้าโคต้านะฮะ แล้วก็มาเป็น แอนเชอร์นี่นะฮะ แอนชอ นะฮะ แล้วก็มีใจแอน นี่คันนี้ใจแอนสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินเอ้ยคันนี้ไม่ใช่เสือภูเขานี่เนาะ เป็นไฮบริดนะ แล้วก็ไฮบริดจะถูกเสือหมอบนะฮะไม่ขออภัยไม่ใช่เสือภูเขาอันนี้ Cannondale นะฮะ Cat 8แล้วก็เดี๋ยวผมขอมุมรุ่นนิดนึง นะฮะ ดูไว้นะ อันนี้ Bianchi นะฮะสีฟ้านี่สีอมตะของเขานะ นี่สีเดิมของเขาเลยนี่นะแล้วก็ Anshaw คันนี้อีกคันหนึ่ง A5 Trek นะฮะ Trek สีดำ นะฮะ Trek One นี่นะฮะ One Series เลย แล้วก็ Bianchi สีขาวนี่อีกขาวฟ้านะฮะ แล้วก็ Specialized นี่ สีดำแดงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูราคากันนะฮะตอนนี้ไปดูราคาดูไซส์ดูชุดขับกันเลยนะฮะที่โบชัวเลย นี่นะฮะ บอกไว้ก่อนนะฮะว่าตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคมนะช่วงนี้ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะฮะ1คนต่อ1สิทธิ์ 25% เลยนะฮะ 25% เลยนะฮะ คุณตอนคุณดูราคาตรงนี้นะ ตอนคุณเห็นราคาปุ๊บคุณเอา 25 เลย นะคูณเข้าไปเลย อ่ะ เริ่มต้นจากคันไหนดีฮะหน้าแรกเลย นี่ เมื่อกี้ผมดูหมดทุกคันแล้วเมอริด้าคันนี้นะฮะ เมอริด้าคันนี้สวยนะ เป็น disc นะฮะ disc นี่ disc ไซส์ 50เป็น
ครับ
SRAM 11 speed นะ
ครับ
จานหน้าใบเดียว
เดี๋ยว
เนาะSRAM 11 speed ราคา 20,000นะฮะ แต่ว่าถ้าคุณเอาในโปรโมชั่นนะในช่วงนี้นะฮะ 25% ลดไปเลย 5,000 บาท ถูกไหมเพราะว่าหมื่นละ 2,500 20,000 ก็ 5,000 5,000 บาท เหลือ 15,000 อ้าวใช้ SRAM ด้วย disc ด้วยนะฮะเมอริด้าคันนี้โอ้โหไซส์50นะ ผมว่า ราคาไม่ใช่ปัญหาหรอกส่วนใหญ่ปัญหาเรื่องไซส์
ครับ
นะคนมาเดี๋ยวลองไซส์กันได้นะ50นี้ก็ประมาณคนสูงสัก170เนาะ170 up 70 up มาดูกัน ต่อไปเป็น อันนี้เป็นเฟลสีขาว อันนี้ 19,000นะฮะ105นี่เห็นไหมฮะชุดขับ105นะฮะ11 speed คูณ2นะฮะท่อตั้ง50นะก็คือคันโน้น โอเค นะเฟล 19,000ลดไปอีก 25% คูณเอาเลยก็เกือบ
ครับ
5,000 อ่ะ นะ เหลือประมาณ 14,000 14,000 กว่าๆเบียงชี่สีขาวคันนุช ไม่ใช่สิคันนุชคันนี้นะ เป็น 12,000 เอง
ครับ
ใช้คาลิด8 speed คูณ2ไซส์46ไซส์นี้สำหรับคนสูงประมาณสัก165 นะบวกลบปั่นได้นะฮะ
ครับ
12,000 ลดอีก 25% เฉพาะวันนี้นะฮะเฉพาะช่วงนี้นะ นี่25ถึง31แต่ถ้าใครมาไม่ทันไม่เป็นไรลด 15% นะแต่ถ้าเกิดมาทันช่วงนี้นะเพิ่มอีก อันนี้เป็นเบนชี่สีดำคันนี้โอ้โหคันนี้สวยนี่คันนี้นะฮะ คันนี้ 20,000 นะฮะใช้105นะชุดขับ105นะฮะ ไซส์50นะท่อตั้ง48นะฮะก็คือเอ๊ะสมัยไซส์กับท่อตั้งไม่เหมือนกัน
ท่อตั้ง
ถ้าตั้งตรงนี้แต่ไซส์เขาวัด ไซส์โดยรวมก็คือท่อนอน
ครับ
ใช่ไหมเขาบอกไซส์50คือหมายถึงท่อนอน แต่ว่า ท่อตั้ง48คือมันลดลงมา2กระเบียด
ใช่
2นิ้ว
ครับ
เป็นนิ้วหรือเป็นเซนนะเซนเนาะ
เส้น
ก็คือ105นะฮะจะเห็นได้ว่าชุดขับ105เลยนะ กรุ๊ปไหม
ไม่
ไม่กรุ๊ปนะ105นะฮะก็คือราคาเนี้ยลดอีกอ่ะก็เหลือ 15,000 เอง นะลด 5,000 จะเห็นว่าผมคำนวณให้เลยนะผมคำนวณให้เลยนะ
ของเขา
น่าเห็นไหม
ครับ
โอเค อันนี้ Specialized นู่นคันนู่นสีนู่นมาคันนู้นผมดูแล้วSpecialized ก็คือ 18,006 บาทเหรอ8 บาทมีด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
อ๋อศูนย์นะ โอ้โห6บาทยังคิดไม่ใช่นี่เลขศูนย์นะฮะ <laughs> 18,006 บาทโอ้6บาทค่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรภาษีโอ้105เลยนะฮะ
ครับ
105นี่ ชุดขับ105นะคือจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สภาพยี่ห้อแล้วก็ชุดขับ เนาะชุดขับสำคัญมาก อันนี้ท่อตั้ง50 50 52เนาะ
ครับ
ไซส์ใหญ่หน่อย
ใช่
ก็คนสัก170 75 73ได้อยู่เนาะ
ครับ
คือเอาง่ายๆเลย ถ้าเกิด46 4 44 46 48เนี่ย คนที่สูง165บวกลบ
ตกลง
นะ165บวกลบก็คือ166 67 68 69แต่ถ้าเกิด50ขึ้นไปเนี่ย50ขึ้นไปน่าจะประมาณ170 บวกลบ
170 ครับ
ถ้าขายาวหน่อยก็อาจจะ ไม่ถึง170แต่ถ้าเกิดขาคนมาตรฐานทั่วไปก็170 171 172 175ได้
ครับ ครับ
นะผมอันนี้ผมสรุปให้ง่ายๆถ้าไซส์55ขึ้นไป52 53เนี่ยก็ประมาณ100 175แล้ว
ครับ
เนาะ เห็นไหมจะได้ง่ายๆเนาะ จริงๆมันบวกลบเนาะมันเบี่ยงได้
ได้ครับ
บางคนขายาวขาสั้นเนาะ
ครับ
โอ้โหคันนี้นี่สุดยอดเลยคันนี้นี่ยังขี้คันนี้สีเดิมๆนะฮะมาตรฐานไทก้า ไซส์50นะท่อตั้ง
ครับ
48อย่างบอกท่อตั้ง48เนี่ยคนก็ประมาณสูงสัก167น่าจะปั่นได้
ครับ
65นะ60ไม่ไหว60ต้องไปปั่น44เนาะ60นี้ต้อง44 4 46เนาะ
ใช่ครับ
เนาะ นี่นะไทก้านะ 17,000 17,000เดี๋ยวผมคูณให้เลย
เจ็ด
ลด 25% ก็เหลือ ลดไป 2,500 10,000 ลด 2,500 7,000 7,000 ลดอีก25% เท่าไหร่เนี่ย 7,000 อีก 1,000 กว่าบาท ก็ลดประมาณ 3,000 กว่าบาท
ครับ
1,500 6,000 ก็ 1,500 25% 6,000 1,500 7,000 อีก 1,000 250 1,250 3 2,000 3,500 3,750โอ้โหโคตรคำนวณโคตรเร็วเลยนะนี่ผมไม่มีเครื่องคิดเลขนะ 3,750 นะ ลดลงไปเหลือประมาณ 13,000 กว่าๆเอง
จ้ะ
13,000 นิดเดียว
จ้ะ
นี่เห็นไหม ได้เบนชี่อ่ะ นะไทก้าด้วย
จ้ะ ติ
แล้วก็พร้อมใช้ด้วยเอ๊ะมีคนถามมาหลายคนเลยนะฮะว่าถ้าเกิดซื้อจักรยานที่นี่เนี่ยถ้าตกลงแล้วเนี่ยหรือว่าจะลองขี่เนี่ยจะล้างให้เรียบร้อยไหม
จ้ะ ล้างครับ
ล้างเรียบร้อย
ให้ล้างก็ล้าง
นะ
ครับ
ให้ล้างก็ล้างให้ทำก็ทำ
ครับ
เอาไม่เอาไม่รู้แต่ว่าถ้าอยากขี่
ไม่เลย
อยากจะลองขี่ล้างให้เลย
ครับ
ไปลองขี่ได้คุณไม่ต้อง ตูดดำว่างั้น <laughs> บางคนบอกต้องซื้อหรือเปล่าถึงจะล้างไม่คุณมาดูถ้าเกิดคุณชอบคุณล้างก่อนเลยใช่ป่ะ
ครับ
นะพี่เขาใจดีนะฮะไม่ต้องห่วงแอนชอสีเขียวนี้คือคันนี้นี่สีเขียวสว่างในรูปอาจจะสีแบบว่าอันนี้หน่อยเนาะเพราะว่าปริ้นมาเนาะ แต่ว่านี่สีสว่างจะเป็นอย่างนี้นะฮะสีสว่างมาก ขออภัยที่หันไปหันมานะอาจจะปวดหัวนิดนึงต้องขออภัยนะอยากให้ได้เห็นนะ เนาะ 16,000 เอง โอ้แอนชอ 16,000 เห็นไหมขึ้นกับยี่ห้อเนาะ
อยู่ที่ห้อง
ถ้าเป็นพวกเบียนชี่เนี่ยก็ราคาจะสูงกว่านิดนึงไทก้าเหมือนกัน ไทก้าเหมือนกันแต่ว่าด้วยแบรนด์นะเนาะแบรนด์มันเป็นของยุโรป เนาะเป็นของอิตาลีแบรนด์ดังเนี่ยก็ คือมันเป็นปกตินะฮะเนี่ยก็ 17,000 เนาะโอ้แพงกว่าพันเดียว <laughs> นะอันนี้ 16,000 เนาะ
ครับ
แอนชอนี่ของบิสโตนนะแต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีเบียนชี่อาจจะสูงกว่านิดนึงสูงกว่าพัน <laughs> นะ
อ่า มันก็อยู่พวกล้อด้วยไง
ล้อด้วยนะ
อันนี้ล้อดีอะ
ล้อดีใช่ไหมโอ้ใช่จริงๆด้วยนี่ไงล้ออย่างดีเลยนี่ ล้อของอะไรเนี่ย ของ
อ๋อก็ได้
ฮะดุมด้วยโอ้แม็กวิสเลยนะฮะมาวิกนะฮะมาวิกโอ้คันนี้อย่างดีไทก้านะ groupset ด้วยนี่นะ groupset คือมีเบรกด้วยนะอ่ะ เมื่อกี้16,000นะฮะอย่าลืมนะว่าถ้าเกิดคุณมาซื้อในช่วงเวลานี้นะคุณลดไปเลยนะ
ครับ
25% นะฮะไม่ใช่ลด25 บาทนะฮะ 25% นะฮะ10,000ลด 2,500 นะ ตรงนี้นะฮะผมพยายามย้ำสิทธิ์นะเบอร์โทรนะฮะถ้าเกิดใครมาไม่ได้โทรมาได้ ขอให้โทรมาช่วงเวลานี้ 25 ถึง 31 โทรมาแล้วก็
ครับ
add ไลน์แล้วก็ cap ตรงนี้นะฮะ cap เนี่ย cap ป้ายนี้เลย1 2 3 cap แชะโอเค cap ตรงนี้แล้วก็ติดต่อมาทางร้านเลยเนี่ยเขามีไลน์นะไลน์ก็คือ NSK นนทรีตรงเนี้ยเนี่ยนะฮะโอ้ไม่ชัดเดี๋ยวขอนิดนึงขอโฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อยปึ๊บนี่ NSK นนทรีตรงนี้นะฮะแล้วก็เบอร์โทรอยู่นี้ มี 02 ด้วยนะมีเบอร์หนึ่งขีดไปแล้วนะฮะแล้วก็เบอร์มือถือนะฮะของเฮียหกนะ 086-887-5826 สามารถวันอาทิตย์ร้านปิด แต่สามารถโทรนัดเฮียหกให้เปิดมาลองได้ นะ คันนี้ไทก้านะฮะก็คือคันนี้ นะเปิดเห็นไหมผมเปิดให้เลยบิชย่า 25,000 นี่นะฮะ เฟรมคาร์บอนโอ้เฟรมคาร์บอนหรือนี่ไหนขอดูชัดๆหน่อย นี่นะฮะบิชย่าเฟรมคาร์บอน นี่ โอ้ใช่จริงๆด้วยเมื่อกี้ผมไม่ทันสังเกตนะ ตรงนี้เขามีที่กันกระแทกด้วยนะมียางนะฮะยางว่ากันแบบว่าไม่ให้เฟรมเป็นรอยเนาะ นี่นะฮะโอ้โหนี่ที่เลื่อนเบาะนะตรงนี้ บิชย่านะฮะเป็นดิสเบรกด้วยเป็นชุดขับ คาลิตนะฮะ
ผลิต
8 8x2 16 speed นะท่อตั้ง44เอง44เอง
ครับ
โอ้ไซส์เล็กนะเนี่ย สีสวยมากนะฮะ เงาแวบเลยมีเกล็ดด้วยนะนี่เขาไม่ใช่สีธรรมดานะมีฟุ้งฟลิงด้วยนะแบบตอนเข้าแสงผมว่าคงจะเป็นเม็ดๆเลยเนาะ
ครับ
เป็นเกล็ดเม็ดนี่นะฮะโอ้โหล้างก็สวยเชียวนะ 25,000อย่าลืมนะฮะว่าถ้าเกิดคุณเอาช่วงนี้นะคุณลด 25% ผมคำนวณให้เลย 20,000 นี่คือ 5,000 อีก 5,000 25% คือ 12,500 เอ้ยไม่ใช่ดิ 25% ก็คือ1,250 ใช่ 1,250 บวกกับอีก 5,000 เป็น 6,250 ลดไปคุณได้รถคาร์บอนราคาไม่ถึง 20,000 แล้วสภาพนี้เลยนี่ดูแฮนด์ดิ
ครับ
5,000 แฮนด์นะฮะ ชุดขับคุณไปเปลี่ยนตัวเองนะนี่แล้ว
ตัวนี้มันเป็นดิสแกนปลดใหญ่นะครับ
อะไรนะ
เป็นดิสแกนปลดใหญ่
ดิสแกนปลดใหญ่หมายความว่า
แกนปลดตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับน็อตใหญ่
เหรอ
ครับ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นไงฮะดีไหม
รุ่นใหม่ครับ
อ๋
รุ่นเก่าแกนปลดเล็กครับ
อรุ่นเก่าแกนปลดเล็ก
นี่ครับแกนปลดเล็ก
อันนี้คือรุ่นใหม่ อันนี้
รุ่นเก่า
รุ่นเก่าอันนี้คือรุ่นใหม่
ครับ
แล้วมันปลดยังไงฮะแกนปลด
ใช้หกเหลี่ยมขันครับ
อ๋อใช้หกเหลี่ยมขันแล้วเอาออกได้เลย
ขันตัวนี้ออก
อ๋อแล้วก็ปลดอ๋ออันนี้คือรุ่นใหม่เลยเพื่อว่าอะไรฮะเขาทำไว้ กันเด็กมาเขี่ยเล่นเหรอ <laughs> กันเด็กมาเขี่ยเล่นแล้วล้อหลุดป่ะ
รถปีใหม่ๆมันจะแกนปลดใหญ่แล้วเพราะว่าเปิดลงเขาอะไรเงี้ยมัน
แกนปลดใหญ่ อ๋อมัน
ทนความร้อนกว่าไอ้พวกแกนเล็ก
ทนความร้อนมากกว่า
ครับ
ตอนขี่
มันแข็งแรงกว่าอะไรเงี้ย
โอเคใช่ฮะเพราะว่ามันใช้หกเหลี่ยมเนาะแต่ว่าปลดได้
อ่า ปลดได้
แต่ใช้หกเหลี่ยมมีหกเหลี่ยมพกไปนิดนึงใส่หลังไปอ่ะดูต่อ ได้ความรู้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นเบียงคี้สีขาวคันนี้ เนี่ยนี่สีขาวคันนี้สวยงามเชียวยี่ห้อโอ้โหเบียงคี้มาหลายคันนะวันนี้ 13,000 เองโซล่านะฮะท่อตั้ง44อ๋อสำหรับคนนี่160เลยคันนี้160ขี่ได้บวกลบ158ยังขี่ได้เลย
ครับ
13,000นะฮะ ถ้ามาช่วงเวลาปกติลด 1,500 เอ้ยไม่ใช่ลด 15%
ครับ
นะปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมาช่วงเวลานี้อ่ะผมพยายามเน้นมากเลยนะตรงนี้นะ เนี่ย25ถึง31 กรกฎาคมนะฮะ นี่เลยสิ้นเดือนนี้พอดี
สิ้นเดือนนี้
นะแต่ถ้าใครมาไม่ทันรีบโทรมาก่อนนะ โทรมาหาเฮียก่อนจองก่อนแล้วแคปอันนี้มาก่อนโอนตังจองก่อนนะบางคนมาเอาได้เลย มาดูคันนี้ฮะ Bianchi คันนี้นะคันนี้สีดำมา Bianchi สีดำคันนี้โอ้ 110
เนี่ย เทค
โอ้เทคเหรอโอ้โทษทีเทคก็คือคันนุช คันนี้นะฮะเทค 10,000เดียวเองอ่ะโอ้เทคทำไมเทคถูกขนาดนี้เทครถอเมริกานะโอ้โหเอาใจเทคมากเลย10,000เดียว <laughs> ตอนนี้ เหลือ 7,500 เอง ใช่ไหม
จะ
ลด 25% นะฮะโอ้โหคาลิดนะโอ้ใครอยากได้รีบมาเลยอ่ะ 7,500 ได้เทคแล้ว
อืม
อ่ะโอเค โคต้าคันนี้ 30,000 คาร์บอนแน่นอน
คาร์บอน
นะฮะ 30,000 นี้ลด 25% ลดไป 7,500 เลยนะ
จะ
เหลือ 22,500 เองนะฮะได้คาร์บอนคันนู้นรถอเมริกาด้วยนะ โคต้าคันนี้ คาร์บอนนี่อ๋อ44ไซส์เล็กด้วย
ตัวเล็ก
สำหรับสุภาพสตรีสวยเลยสีก็สวยนะฮะ เป็น Ultegra มีหน้าล่ะนะฮะ คือ1คือยี่ห้อ2คือเฟรมที่จะทำให้ราคารถต่างกันคือเฟรมคาร์บอนเฟรมอลูเฟรมอะไรแล้วก็ยี่ห้อ แล้วก็ชุดขับ
อ่า ครับ
นะเป็น Ultegra นี่คือตัวรองท็อปเลยนะ จริงๆมันก็คือตัวท็อปของพวกอนาล็อกอะนะมันเป็นตัวท็อปของพวก อะไรนะเขาเรียกว่าตบมือ
ตบ
เนาะถ้าเป็น Dura-Ace ส่วนใหญ่จะเป็นไฟฟ้าไปแล้ว เนาะ
ถ้ารุ่นใหม่ก็ไฟฟ้าไปแล้วครับ
Dura-Ace มันไม่ค่อยมีแบบดิบๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ Ultegra นี้ก็จะเป็นแบบใช้มือก่อนเนาะใช้มือตบแบบ Ultegra ไฟฟ้าก็มีนะ
มี
แต่ว่าส่วนใหญ่ Ultegra จะเป็นอนาล็อกก็มี
จะ
อนาล็อกหมายถึงว่าดิบๆอย่างเงี้ยนะเดิมๆ
เป็นเดิม
แต่ถ้าเป็น Dura-Ace ส่วนใหญ่เขาอัพเป็นไฟฟ้าไปหมดเลยเนาะ มันไม่ค่อยมีธรรมดาแล้วเนาะ Dura-Ace มีไหม
มี ก็มีเหมือนกันครับ
ยังพอมี
แต่ก็
อันนี้นะฮะ ใครมีความรู้อะไรแนะนำผมได้นะผมไม่เปิดกว้างหมดล้อแม็กมาวิกด้วยนะเฟรมคาร์บอนนะล้อมาวิกด้วย
ไม่เคยฟัง
ท่อตั้ง44นะโอเคครับ เดี๋ยวนะถ้าเกิดสมมุติใครดูคลิปนี้หลังวันที่25ถึง31แล้วไม่ทันนะ แล้วรถยังอยู่นะคุณสามารถซื้อได้นะ แต่ว่าลด 15% นะฮะเนี่ยตรงนี้นะฮะมีโบชัวเนี่ย 15% ตรงนี้นะ จุดนะแต่ถ้ามาช่วงนี้ลดได้ลดถึง 25% บอกไว้ก่อน อันนี้เมอริด้า ใช่ไหม เมอริด้าคันไหนวะ คันนึกคันนี้ คันน้ำเงินคันนี้สวยสวยสวยคันหนึ่งนะเมอริด้าเป็นแบรนด์ไต้หวันที่ดีคาริด10,000เดียวโอ้โห
อย่างเดียว
อย่าลืมนะลด 25% ด้วย นะฮะสกอตคันนี้ นี่คันสีไอติมนี่สีไอศครีมนี่ คันนี้ก็รถอเมริกาป่ะ ผมจำไม่ได้เนาะ ยุโรปหรืออเมริกาไม่ทราบแต่ว่าแนะนำผมได้นะคือผมไม่ได้ search Google มาก่อน <laughs> ถ้า search Google มาก่อนก็รู้แหละนะ 12,000 นะฮะคาริดนะท่อตั้ง50ผมบอกไซส์เลยนะฮะ คันนี้แอนชอคานตนะสีเงินอมขาวแอนชอนี่เขาทำสีสวยเนาะเขาชอบทำ two-tone เนาะ ทำประมาณว่าแดงขาวเงินขาวอะไรเงี้ยมีหลายคันเนาะโอ้แต่ ก็หายไปหลายคันกันนะ ตอนนั้นตั้งอยู่คันนู้นคันนี้เนี่ยแดงขาวก็มีนะ
ไปแล้ว
คันนู้นก็ไปแล้ว มันมีคันหนึ่งสีทับทิมอ๋อยังอยู่ครับอยู่สีเขียวทับทิมนะ อันนี้10,000 เดียวนะแอนชอนี่เป็นของ Bridgestone เนาะ
ครับ
เป็นรถเสือหมอบของ Bridgestone ที่ high-end เขา Bridgestone นี้แบรนด์ดังนะเป็นรถพับเนี่ยโหขายกันระเบิดระเบ้อเลยนะพวกวันทัชอะไรพวกเนี้ย เนาะ10,000 เดียวนะฮะโซล่า9x2 หมดเรียบร้อยน่าจะครบนะครบไหมมีอะไรที่เหลือไหมสกอตไปแล้วอะไรไปแล้วใจแอน คันนี้
แค่เป็นไม่เป็น
ไฮบริดใช่ไฮบริดนะ Cannondale Cat 8
S8
Cat 8สงสัยเป็นล็อต ก่อนหน้าป่ะ
ก่อนหน้า
น่าจะล็อตก่อนหน้านะฮะ Cat 8เดี๋ยวดู
9
ล็อตก่อนหน้านะฮะ Cat 8คันนี้ดำขาวนะ two-tone
9 1
นี่ถ้าเปิดตรงนี้ดูได้นะฮะนี่เขาเปิดให้ดูเลยเรียงเลขอย่างดีนะ917นี่นะฮะ Cannondale Cat 8 12,000เองนะโอ้โหลดจาก 16,000มา
ครับ
12,000แล้วถ้าเอาตรงนี้ลดอีก 25% อีก
ครับ
โอ้จะลดอะไรขนาดนั้น เหลือ 8,000 กว่าบาทอีก เนาะลดอีก 2,500 2,000 ลดอีก 2,000 นี้ก็500 500กับ 2,500 ก็ 3,000 3,000 ลดไปก็เหลือ 9,000 เอง เนาะ โอ้โหแต่หัวสมองคำนวณเร็วผมคณิตศาสตร์ผมเก่งนะผมตกอังกฤษ <laughs> ผมถึงอ่านยี่ห้อไม่ค่อยออก <laughs> แต่ว่าคณิตศาสตร์ผมคำนวณเร็วมากไซส์51เนาะ
ครับ
ก็ตามนี้นะฮะใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้นะฮะหรือจะดูตามนามบัตรนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้วันอาทิตย์คุณสามารถติดต่อได้เลยนะฮะเฮียหกตรงนี้นะ โอเคนะฮะตรงนี้นะนนทรีกลการนะฮะตอนนี้ ลด 25% เลยนะ สุดยอดนะฮะไม่ใช่เฉพาะล็อตใหม่นะล็อตเก่าด้วยแต่นี่ผมถ่ายล็อตใหม่ให้ดู
ไม่ครับ ครับ
เนาะโหมีเมอริด้าคันเขียวนั้นสุดยอดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ใครสนใจเสือหมอบนะมาดูที่นี่ได้ โอเคนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะฮะผมพยายามจะลงให้ทันนะฮะ